ดูมีดุกเลยนี่ ไม่ไม่จะดูเลยมีดุกพร้อม ปลาไหล
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป ที่ภาษาสั่งเด้อครับมือเนี่ยอยากชวนทุมมาดามทั้งหลายมาจับปลาได้จับจากเตี้ยบ่ผู้ปลาอยู่ประเทศไทยอะ เนี่ย พี่น้องป้องไปทั้งไก่ก็ได้ทั้งไก่ก็ได้สั่งน้อยแล้วครับพอได้กินครับ
ไปเบิ่งน้ำกัน
ไปเบิ่งนักบันเด้อครับ
กระเมาตื่นมาก็ได้ปุ๊บได้เยอะ
ปลาดู
หืม
ปลาดู
ไอ้โดอ่ะ
ไปดูหน่อยเขาจะตกนะนั่น
โอ้โหไปแมว
แมวแล้ว
นี่อ่ะนี่นี่ปลาดูนี่นี่ข้างหลังเนี่ยเอาไปกินให้แมว
ให้แมว
สาวพวกข้าไม่ค่อยกินปลาดูกันได้ครับ ปลาเค็ง อ๋อนี่ปลาดูหรือปลาอย่างไรย่อดูนั่นนี่ ดูดูโอ้ยดู เจอดูอีกแล้วยังสอง
ดู
นี่ก็ชื่อดูครับนี่ โอ้ยถ้ามีไอ้โดนี่มันกินปลาน้อยด้วยเนาะปกติ
ครับโอ้ไม่ ข้าไปเหยียบเหยียบนี่ไม่ก็ได้
ปลาชะโดมันที่เป็นลายอย่างที่ด้วยครับนี่ ชะโดอันนี้เสร็จแมวพ่อยังสอง
เต็มเลยคุณผู้ชม ต้องเอาไปขาย
เขียน เป็นเลยพ่อใหญ่สองพ่อได้แก้วนี่บอกครับมื้อน่ะ
ครับ โอเคอยู่
นี่ ผลงานพ่อใหญ่สองครับโอ้จับเอียนมือเป่าพ่อมื้อน่ะแล้วอ่ะ
เอียนกับเอียนได้สองตัวแล้วครับ
ตัวใหญ่นั่นปลาข้อหรือปลาดูนะพ่อใหญ่สอง
ปลาคอครับ
ปลาข้อ
ครับผม พี่น้องป้องไป
พ่อใหญ่สองแล้วแก้หนาวครับมื้อนี้หนาวหนาวมื้อนี้
แก้หนาวกัน อันนั้นพี่น้องครับบักหอยก็หลายบักหอยจุ๊บอ่ะ มามาสิ ที่ไหนเอ็มไปใส่น้ำนี่ตาย
บักหอยที่ออก
บอกหรอก
ไปล่างเลย
ออกนี่บ่กิน
เนี่ย
มันออกนี่บ่กินบักหอยอ่ะ ทั้งหอยทั้งปูครับ ทั้งเอียนครับ เพื่อความปลอดภัยไปจุ่มทั้งคุณนี่จะไปจุ่มในคลองเด้อ อันหลุดอันหลุดน้ำเขา โอ้กุ้งแม่งเพื่อนก็แต่งมาสอนกุ้งดีฮะ ครับหอยครับ หอยเชอรี่ครับไปลาบครับ
จะว่าเอาหอยจูบได้ปะนะ จะรีบอก
เอาไปน้ำเหลือ ไปน้ำ
เฮ้ยตัวใหญ่บ่ โดดิช่อนช่อน
ท่อน โอ้ตัวนี้ไงครับ เอฟครับ ดูครับ โอ้ ตัวนี้กันไงครับ ผักเอฟครับ ปูครับปูนาครับ ตำกินกับส้มหมกหุ้งมือเว้นครับ ป๊อกครับ เจียดเดียวครับ
เอามามาเอาอันนั้นมาเอาปลาไปล่างด้วยนะมันจะตายแล้วปลาคอ
เอาปลาไปล่าง
ครับครับ
เอา ไปตามไปล้างกัน
อันนี้เป็นไปไม่เป็นครับ
ไปเลยเอาเอาใช้ที่ ล้างไงก็
เอาใช้ไปนี่หันเหรอ
ฮะ
ที่ล่าง
ล้างล้างล้าง
เอาอันนี้เป็นใส่ล่าง ขึ้นไปถึงเราจังโยนมาให้รู้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโยนถังน้อยลงให้ก่อน
เออ ถังอื่นก็ได้ ถังอื่นก็ได้ เอามาไว้ฟังเขาด้วยจะไปไว้ฟังคนเด้อทำให้ตกน้ำฟังคน ถังชมพูก็ได้แล้วนะ ขาอย่าง
ขา ขาน้อย
โอ้ครับเอาหน่อยสิ ก็เข่งครับ เข่งน้อย ปิ้งครับ มันน้ำเนี่ย เออ พอครับ อืมเลยไปครับ คนน้อย ปลาสองมือครับ พี่น้องป้องไป ปูครับ ตัวนี้ตัวแม่ว่ะ โอ้ตำสมมือเวียน แกะใส่น้ำปลาครับ
เอ๊ะกินแล้ว ที่มันนี่บอก
กระเปาะน้อยครับ ไอ้ป๊อกคนคนไทยเพิ่นไอ้ป๊อก ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวกำลังเฮ็ดแดดเดียว
ล้างง่ายเป็นปลา
ปูครับปู นี่ก็ตัวเมีย ปูนางครับ รุ่นนี้กำลังนิยมครับไว้ขบเพาะครับ หมอต้ม โอ้ปูครับ
ส่วนถังนี่เป็นหอย หอย จูบ หอยขม
ไม่ค่าเหยียบเบียดเท่าไหร่ เอามันไม่ใช่เราว่าให้อ่ะ
พอได้ต้มครับ
ก็ได้ต้มอยู่นะเย็นเนาะ
บาทใช่ไหม หกสิบบาทได้อยู่วะ
เอาเลยล่างเลยล่างเลย
เนี่ย
ต้องป้องฝ่ายครับ ไอ้พี่สีทนมโนลา ครับ ได้หลายอยู่ครับ
โอ้พญาสอง
ได้สิบกว่าโลเกือบยี่สิบแล้วครับ
อืมแต่ว่าหักโต
ตัวพวกงามมันเลยครับตัวละไอ้ป๊อกครับ
เอฟบอก
กำลังเฮ็ดแดดเดียว
กับ
หรือมาตั้งกับต้มแจ่วครับต้มหม้อปลาร้าครับ
อืม ต้มได้อยู่
พี่น้องป้องไปมาด้วยครับ ทั้ง เจ๊มาบอกเกีย
ร้อยเอ็ด
หลายอยู่ครับ
ได้หลายอยู่เนาะ เด็ด
ชะโด
อันนี้ได้เอ็มตัวใหญ่
ยังไงครับเนี่ย ห้าขีดได้อยู่ด้วยเนี่ย
อืม
ห้าขีด
มันหวาน
ขีด
เนาะ
อันนี้ชะโด
นี่ตัวนี้ อืม
โอ้ อันนี้ก็ประมาณห้าขีด
ดีก็ คันมันได้อันแม่ว่าจะงานตั้งแต่กิโลที่เราคันบ่ได้ก็บ่ว่าดอกแต่ว่าได้หลาย เดี๋ยวว่าได้หลาย
นี่ก็ปลา โดไม่ดุกเลย โอ้ยโอ้ยแต่โดได้ไม่ดุกพร้อม ปลาไหล จับได้แม่
ที่บ่ออก เห็นมันก็บ่มี นี่ยัง
เอ็มเอ็มปูอีก
นี่ยัง
ปูปู
ไปขายไปเด้ด้วยขายแต่ต้อยได้หลายบาทอยู่ช่วงนั้นนะ ขายแบบไอ้ตาบอนเห็นฮอดหน้าคนไอ้ บ่ได้ฮอดเงิน
ปู ปูบ้านเฮากับปูบ้านโคกตั้งปูยัง ปูบ้านเฮา
ปูหาของห้าง จับไปบ่ได้ยังที่เลี้ยวไปอยู่นอกคนมีปัญญาเลย